ตรงนี้และตรงนี้นะครับ อย่างน้อย ยี่สิบ เซนนะครับ ไม่ทราบ ไฟหลืบคืออะไรดูหันไปด้านหลังนะครับ ไฟหลืบคือไฟที่คุณไม่เห็นตัวหลอดเห็นไหมครับคือจะทำเหมือนเป็นตัว L อะแล้วก็มีหลอดซ่อนอยู่ข้างหลังทันไหมครับ ตรงนั้นนะตรงนั้นนะเห็นไหมครับ ที่เรามีขึ้นมาหน่อยเหมือนบัวเลยอะเห็นป่ะตรงนั้นนะคือไฟหลืบนะครับ คุณต้องมีระยะอย่างน้อย ยี่สิบ เซนทั้งทางด้านตั้งแล้วก็ด้านนอนนะครับ ทันไหม
อ่าทีนี้เรื่องระยะนะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่า สิบ เมตรคือเท่าไหร่ ระหว่างเสาตรงกลางเนี่ยคือ สิบ เมตร ข้างๆคือ เก้า เก้า เพราะเพราะฉะนั้นทั้งบนเนี่ย สิบแปด เมตร เมื่อกี้ที่ขึ้นไปนะคะเอ่อลองดูแล้วกันระยะเสาไอ้ตรงนี้เอ่อระหว่างเสาด้านด้านเอ่อเบเนี่ยด้านแคบเนี่ยเป็น ห้า เมตรนะคะ แล้วก็ตรงนี้ สิบ ตรงโน้น เก้า นะ เพราะฉะนั้นเป็น เก้า สี่ เก้า เสาเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยไม่มีเสาตรงกลางถูกไหมเพราะว่ามันเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ ก็คือ head span ทั้งหมดนะ สิบแปด เมตรนะคะ
ทีนี้มองไปตรงห้องครัวนะครับ คุณเห็นไหมครับ อันที่กูแล้วคุณจะเห็นมันมีเขาเรียกว่าตัวพัดลมระบายอากาศดูดอากาศเนี่ยโผล่มาเห็นไหมครับ ตัวถ้าเกิดคุณมองด้านนี้เรายังเห็นมันมีท่อวิ่งไปวิ่งมาถูกไหมครับ เหมือนกับเวลาคุณทำอาหารเนี่ย ตัวนั้นจะเป็นปล่องดูดขึ้นไปแล้วปล่อยออกไปด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ อ่าจะมีแบบที่ยังไม่ติดกับติดแล้วให้คุณดูเปรียบเทียบกันสองอันจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เห็นไหม แล้วก็ในตัวที่เป็น fire hose cabinet คุณจะเห็นว่ามันจะต้องมีน้ำประปาไปเลี้ยงมันถูกไหมครับ คุณจะเห็นท่อแดงๆที่ยังไม่ได้ปิดตรงมุมนั้นน่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะต่อเข้าไปในเสาคลีบถูกไหมครับ แล้วก็ลงไปในตัว fire hose cabinet เห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่เตรียมไว้มันลอยหมดนะครับ บอกไว้ก่อน มันไม่ได้อยู่ดีๆหายไปได้นะบอกก่อน มีคำถามอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีเชิญออกเนาะ บอร์ดนะครับแต่วัสดุที่คุณเห็นที่คุณชอบสเปคเก้ามิลชนิดธรรมดาเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแต่นี่เข้าใจว่าเป็นชนิดกันชื้นทำไมเอ่ยมันอยู่ outdoor นะครับ นะครับ อ่าตรงแขวนทุกอย่างที่ขวางหน้ากับโครงนี้นึกออกไหมครับในแบบของคุณเนี่ยคือสเปคเท่าไหร่ ที่เป็นหมายเลขชาร์ปถูกไหมครับแล้วก็หกสิบอันนี้คือถี่กว่าคุณจะเห็นมันเป็นหกสิบสี่สิบ หรือสามสิบ หรือสามสิบหกสิบเนี่ย ตัว สายตัวท่อน้ำดับเพลิงนะครับที่คุณเห็นนะลงไปไฟรถคาบิเนตนะครับจะเห็นสีแดงๆเนี่ย หลังจากนั้นเดินไปดูห้องไฟข้างหลังนะครับระหว่างนั้นเดินดูท่อไปด้วยนะครับระวังหัวนิดนึงนะครับเวลา